สถานการณ์ของเด็กไทยนั้นเนี่ยหนักหน่วงรุนแรงหนึ่งในสามของเด็กมีพัฒนาการล่าช้าต่อเนื่องมา ยี่สิบ ปีแล้วนะ แล้วมันส่งผลอะไร ก็ถ้าเด็กปฐมวัยมีพัฒนาการล่าช้า เด็กประถมก็ต้องล่าช้าแน่นอน นั่นเราถึงเจอว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเด็กประถมเราเนี่ย ไอ คิว ต่ำกว่าเกณฑ์
เรากำลังเสริมสร้างพัฒนา หรือเราจะทำร้ายด้วยความหวังดีแต่ไม่มีความรู้และความเข้าใจมากพอ
เราจะส่งเสริม อี เอฟ อย่างไร อย่างแรกเลยค่ะ เป็นครูที่มีอยู่จริงให้ได้ เพื่อให้เด็กมีอยู่จริง
แนวการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้เด็กปฐมวัยรับการดูแลมีการพัฒนาที่ดีรอบด้าน จึงเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สำคัญสำหรับคุณครูนะครับหรือผู้ดูแลเด็กปฐมวัยด้วยความสำคัญของการฝึกทักษะ อี เอฟ ในเด็กปฐมวัยและบริบทการเรียนรู้ที่เปลี่ยนไปในยุคดิจิทัลจึงเป็นที่มานะครับของการจัดประชุมทางวิชาการสภาการศึกษาเสวนาในครั้งนี้ ที่เราเรียกว่า OEC Forum นะครับเป็นครั้งที่สี่ทับสองพันสิบสี่นะครับเรื่อง อี เอฟ กับเด็กปฐมวัยในยุคดิจิทัลนะครับจึงเป็นสองเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ ถือว่าเป็นเวทีทางวิชาการในการสร้างความรู้ความเข้าใจความตระหนักในเรื่องทักษะ อี เอฟ รวมถึงที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคและตัวอย่างความสำเร็จในการพัฒนา อี เอฟ สำหรับเด็กปฐมวัยรวมทั้งหาข้อสรุปไปสู่การจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายการจัดการศึกษาปฐมวัยในยุคดิจิทัลของประเทศไทยต่อไป
สถานการณ์ของเด็กไทยนั้นเนี่ยหนักหน่วงรุนแรงหนึ่งในสามของเด็กมีพัฒนาการล่าช้าต่อเนื่องมา ยี่สิบ ปีแล้วนะนะตอนที่เราเริ่มผลักขับเคลื่อน อี เอฟ บอกมา สิบห้า ปี นี่เราขับเคลื่อน อี เอฟ มา เจ็ด ปีแล้วนี่มันก็ประมาณ ยี่สิบสอง ปีก็ไปละ แล้วมันส่งผลอะไรก็จะเห็นว่าก็ถ้าเด็กปฐมวัยมีพัฒนาการล่าช้า เด็กประถมก็ต้องล่าช้าแน่นอน นั่นเราถึงเจอว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเด็กประถมเราเนี่ย ไอ คิว ต่ำกว่าเกณฑ์ทุกระดับชั้นนะคะ ผลออกมาต่อเนื่องเท่าที่เปิดวัดโอเน็ตมาเนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปได้อย่างไร ที่เด็กทั้งประเทศเราอะทุกระดับชั้นที่วัดอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ผ่าน แล้วพอเราไปวัดพิซซ่าซึ่งเป็นวัดในระดับโลกนะคะ เจ็ดสิบ กว่าประเทศมาวัดกันว่าอายุ สิบห้า ของทั้ง เจ็ดสิบ ประเทศเนี่ยมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์เป็นอย่างไรบ้าง วัดโดย โอ อี ซี ดี เราพบว่าเด็กเราอ่อนทุกเรื่อง โดยเฉพาะการอ่านอ่อนที่สุด ก็เพราะว่ามนุษย์มี
อืม
ทักษะสมองของการคิดไตร่ตรองคิดสร้างสรรค์ในการที่จะคิดชั่งใจแล้วก็ประมวลสิ่งต่างๆจากประสบการณ์นะสะสมมาเรื่อยๆ แต่ศักยภาพที่เราบอกว่าเราได้มาแต่เกิดเนี่ยมันต้องมีคำ keyword ของมันคือต้องฝึกฝนต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ครูหมอมพูดว่าคือหน้าต่างแห่งโอกาสคือช่วงปฐมวัย ถ้าเราฝึกเข้าไปเรื่อยๆ ฝึกให้เขารู้จักยั้งคิดรอได้นะลูกนะคะ หรือว่าเอ้ยไม่ชอบก็ทนกินไปหน่อยนะลูก หรือว่าอยากได้ก็บอกอดใจรอสักนิดนึงนะลูก ฝึกอดทน ฝึกยืดหยุ่น ไอ้นี่ไม่ได้ก็เอาแบบอื่นแทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งเกิดเป็นทักษะที่ วงรอบข้างนอกนะคะเห็นใช่ไหมคะ วางแผนเก่งริเริ่มได้มีสมาธิดีประเมินตัวเองมีความมุ่งมั่นทั้งหมดเนี่ยค่ะมันจะค่อยๆซับซ้อนขึ้นจากการที่มันถูกฝึกบ่อยนั่นเองในที่สุดมันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นโครงสร้างในสมองเขาบอกเลย
จะเปิดไหน
อี เอฟ สำคัญยิ่งกว่า ไอ คิว เพราะ ไอ คิว มันคือการเขาเรียกว่า crystallize intelligence หมายถึงว่าเป็นการใช้ปัญญาที่ไปจดจำในสิ่งที่มันบันทึกในตำราเรียบร้อยแล้วตกผลึกเรียบร้อยแล้วแต่มันไม่ลื่นไหลเจอสถานการณ์อะไรมันเอามาใช้ไม่ได้แต่คนที่ อี เอฟ ดี นี่เขาเรียกว่า fluid intelligence หมายความว่าเป็นสติปัญญาที่มันเลื่อนไหลไปกับสถานการณ์นะมันหยิบมาใช้ได้แก้ปัญหาสถานการณ์ได้ทันทีเมื่อกี้ที่อาจารย์กิตติราพูดว่าวิจารณญาณอันนั้นแหละค่ะคือคือ อี เอฟ นะคะไม่ใช่ ไอ คิว และขณะเดียวกันก็มีคำพูดที่ชัดเจนมีงานวิจัยที่ยืนยันว่าถ้า อี เอฟ ดีนะคะการอ่านดีคณิตศาสตร์จะดีการคิดจะดีการวิเคราะห์จะดีว่าเรียนทุกวิชามันทำได้ดีหมดแต่ที่มากไปกว่านั้นที่ครูหม่อมตั้งคำถามตะเกียความรับผิดชอบจะดีคือสันดานดี <laughs> ครูหม่อมบอกว่าใช้คำว่าสันดานนะคะสันดานดีก็คือมันเป็นฝังเป็นคุณลักษณะเป็นบุคลิกภาพนะคะเป็นสิ่งที่แสดงออกมาเป็นตัวตนของเราแต่เรากำลังส่งเสริมไปในทางที่ดีนะโบราณเราสอนว่าสันดอนขุดได้นะแต่สันดานขุดยากเพราะอะไรเพราะถ้ามันทำฝึกฝนต่อเนื่องจนกลายเป็นฝังชิปลงไปอย่างแข็งแรงแล้วมันจะกลายเป็นสิ่งดีไปตลอดชีวิตแต่ในทางตรงกันข้ามนะคะถ้ามันไม่ได้ถูกฝึกฝนมันกลายเป็นสันดานที่พัฒนาไปอย่างตามมีตามเกิด
หลังหน้าผากของเราค่ะ มีการทำงานของ อี เอฟ หรือว่าคือภาษาอังกฤษเนี่ยมันเรียกว่า Executive Function เราก็เลยย่อมาว่า อี เอฟ นะคะ Executive แปลว่าบริหารค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจับอยู่สัมผัสอยู่ข้างหลังฝ่ามือเรานั้นนะคะ เป็นสมองส่วนหน้านะคะ ซึ่งเป็นที่ปฏิบัติการของ อี เอฟ ใช้บริหารนะคะ ความคิด ความรู้สึก การกระทำ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของคนเรา
ครูครูกำลังทำหน้าที่ที่สำคัญในช่วงชีวิตของเด็กเนี่ยในช่วงของหน้าต่างแห่งโอกาส ก็คือการที่เราได้ทำให้เขาเนี่ยได้มีประสบการณ์ที่มีคุณภาพให้มากที่สุดในช่วงที่เขาเป็นปฐมวัย ให้เขาได้พัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ ของเขา แล้วมันก็จะกลายเป็นการสร้างเส้นใยประสาทตรงเนี้ยให้เขามี อี เอฟ ที่ดีแล้วเขาได้ใช้ อี เอฟ เนี่ยไปจนตลอดชีวิตของเขา อย่าปล่อยให้ อี เอฟ ของเด็กเติบโตไปแบบตามมีตามเกิดชอบคำนี้มากเลยนะคะ มันเราต้องมีภาระหน้าที่ในการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและทำให้เด็กมีความสุข แล้วก็เส้นใยของเขาเนี่ยก็จะสวยงามแบบที่พี่ติ่งให้ดูเมื่อกี้ นึกจินตนาการค่ะว่าลูกศิษย์ของเราอยู่ตรงหน้าเนี่ยเรากำลังทำอะไรกับเขา ในช่วงที่เขาเป็น window of opportunity ของเด็กก็ตามเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันเราต้องคิดว่ามันเป็น sensitive period ของเขาด้วยเช่นเดียวกัน เขาก็ยังเป็นตัวอ่อนสมองเขากำลังพัฒนา แล้วถ้าเราเอาความเครียด เอา สิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยต่อสมองของเขาอะค่ะคือความกดดันความทุกข์ไม่มีความสุขวิตกกังวลใส่ไปเส้นใยต่างๆที่พี่ติ๋มพูดเมื่อกี้คือมันจะคุดมันจะไม่งอกงามมันจะไม่สวยงามนะคะตราบใดที่เรามองเห็นตรงนี้เราจะรู้ว่าภารกิจหรือบทบาทของครูปฐมวัยนั้นน่ะมันมีคุณค่ามหาศาลต่อชีวิตของลูกศิษย์ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยทุกคนทุกคนนี่คือชีวิตของเขานั่นเองนะคะเราเรากำลังเสริมสร้างพัฒนาหรือเราจะทำร้ายด้วยความหวังดีแต่ไม่ไม่มีความรู้และความเข้าใจมากพอเพราะฉะนั้นรักอย่างเดียวหวังดีอย่างเดียวไม่พอต้องมีความรู้ความเข้าใจและโดยเฉพาะ อี เอฟ เนี่ยมันเป็นเส้นทางลัดนะคะที่เราจะพาลูกศิษย์ของเราเนี่ยพัฒนาในส่วนที่เป็นศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ และทำให้ตรงนี้มันฟังก์ชันไปสุดๆนะมันจะพลิกผันสถานการณ์ของเราไปในอีกมุมหนึ่งเลยเราจะได้เด็กที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพมากเพียงพอที่จะดูแลสังคมไทยที่กำลังอยู่ในภาวะของความยากลำบากตรงนี้ให้ได้
พัฒนาการมนุษย์เลยนะคะ พัฒนาการสี่ด้านนะคะ เป็นเรื่องที่เราต้องรู้ เพราะว่าเราจะได้รู้การเปลี่ยนแปลงของเด็กๆนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายเพื่อที่เราจะเข้าไปส่งเสริมทักษะสี่ด้านนะคะ แต่ครูหม่อมอยากให้เพิ่มอีกหนึ่งมิตินะคะ ที่เราจำเป็นต้องรู้ด้วยก็คือมิติด้านของพัฒนาการด้านตัวตนนะคะ ที่ต้องเพิ่มก็เพราะเหตุผลนี้เลยค่ะว่าถ้าเราไม่รู้จักนะคะวิธีการที่พวกเราเนี่ยมีเจตนาตั้งใจดีจะไปส่งเสริมพัฒนาการสี่ด้านเนี่ยอาจทำให้เขาเนี่ยสูญเสียตัวตนได้หรือว่าเกิดสูญเสียความมั่นใจได้ และไอ้ที่เราบอกว่าเสีย self เสีย self นะคะ self มันมีพัฒนาการของเขาเช่นเดียวกัน
ครูจะจัดการเรียนการสอนและทำแผนการสอนยังไงให้ลูกศิษย์ของเราเนี่ยได้มีโอกาสคิดได้จินตนาการได้ฝึกวิเคราะห์นะคะแล้วก็คาดเดาสถานการณ์ที่ว่าเอ๊ะถ้าเราทำแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้นได้ตัดสินใจและครูใช้คำถามปลายเปิดกระตุ้นการคิดของเด็กนะคะเพราะฉะนั้นเราไปตรวจสอบเลยว่าในแผนในกิจกรรมของเราเราฝึกให้เด็กได้คิดได้คิดเป็นต้นทางแล้วค่ะของการพัฒนาทักษะ อี เอฟ แต่แค่คิดยังไม่พอต้องมีโอกาสที่สองโอกาสที่สองคือให้เด็กเนี่ยได้ทำก็จะเป็นลักษณะของปฏิบัติการของปฐมวัยใช่ไหมคะเด็กได้ใช้ประสาทสัมผัสนะได้ลงไม้ลงมือทำได้ช่วยเหลือตนเองนะคะได้มีลงมือทำจากประสบการณ์ตรงผ่านการเล่นผ่านการทำกิจกรรมที่หลากหลายนะคะแล้วทำคนเดียวก็ได้แบบหนึ่งแต่ถ้าทำด้วยกันก็จะได้การทำงานกลุ่มเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราใช้เด็กทำบางงานที่ต้องจดจ่อใส่ใจก็อาจจะทำเป็นเป็นงานเดี่ยวแต่งานไหนที่ต้องการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันก็ได้รวมกันทำงานด้วยกันเป็นกลุ่มนะคะนอกจากคิดลงมือทำแล้วสิ่งที่สามค่ะให้เด็กได้วางแผนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะทำให้ exit function ของการลงมือทำเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอีกนะคะอย่าคิดว่าเด็กเล็กๆวางแผนไม่เป็นเด็กเล็กเราก็ให้วางแผนแบบง่ายๆนะคะวางแผนว่าถ้าเราจะไปล้างมือ เราจะต้องทำอะไรเก็บของเล่นให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็ไปล้างมือล้างมือเสร็จแล้วต้องเช็ดมือ เด็กก็จะมีวิธีการจัดการของตัวเอง จัดการกับเวลาจัดการกับการลำดับการทำงานของตัวเองนะคะ Executive Function ก็จะทำงานตลอด พอเขาได้คิดได้ลงมือทำได้วางแผนแล้ว ดูซิว่าในแผนการสอนของเราหรือในกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยเด็กได้รับโอกาสที่สี่นี้ด้วยหรือเปล่า โอกาสที่สี่คือความท้าทาย ความท้าทายนี่ตัวนี้สำคัญอาจารย์หมอพูดมาตั้งแต่ต้นแล้วแหละว่าถ้าเราจับคำได้ค่ะมันจะต้องให้เด็กได้รู้สึกท้าทาย ความสามารถของเด็กได้ลองผิดลองถูกล้มแล้วไม่เป็นไรบล็อกจัดใหม่ได้ทำใหม่ได้ก่อประสาทประสาทล้มลงแก้ปัญหาทำใหม่ในชีวิตประจำวันติดกระดุมไม่ได้ใส่ถุงเท้าไม่ได้นะคะหรือว่าในแผนการสอนของคุณครูนั้นให้เด็กได้ลองผิดลองถูกไหมได้แก้ปัญหาไหมแล้วที่สำคัญอันสุดท้ายเด็กเนี่ยจะต้องได้ทบทวน อันนี้เป็น keyword สำคัญมากเลยนะคะที่จะทำให้เรามักจะลืมขั้นตอนสำคัญสุดท้ายเนี่ยคือขั้นของการให้เด็กๆเขาได้ทดสอบได้ประเมินตนเองได้ทบทวนก่อนทบทวนประสบการณ์ก่อนวันนี้เราเรียนไปแล้วเราทำกิจกรรมของครูไปแล้วเด็กๆเรียนรู้อะไรเด็กๆรู้สึกยังไงนะคะความรู้สึกของเขาต่อสิ่งที่เขาเรียนรู้ใหม่แล้วเรียนรู้อะไรมันจะทำให้เด็กเนี่ยได้ใช้ทักษะสมอง อี เอฟ ทั้งสิ้นทั้งปวงจากกระบวนการทั้งหมดแต่สิ่งที่ครูจะพลาดครูที่เก่งๆเนี่ยทำมาหมดเลยคิดทำวางแผนท้าทายได้แต่ลืมช่วงสุดท้ายค่ะพอทำเสร็จปุ๊บอ้าวเสร็จแล้วเด็กๆเก็บของเล่นแล้วไปเล่นสนามเลยเด็กๆเสร็จแล้วเด็กๆเอาของไปเก็บแล้วไปทานของว่างเลยเสียดายเหลือเกินที่ไม่ได้แรปอัพหรือให้เด็กได้ตรวจสอบทบทวนตัวเองทั้งอารมณ์ความรู้สึกได้เก็บเกี่ยวบทเรียนอะไรในวันนั้นเหมือนวันนี้ค่ะเราฟังทั้งหมดแล้วเราลองทบทวนซิว่าเราเรียนรู้เรื่องของ อี เอฟ เรารู้สึกยังไงเราได้บทเรียนอะไรแล้วเราจะทำอะไรให้ดีขึ้นไปกว่านี้ได้นะคะ
ประเมินสิทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเราทุกคนเข้าใจเห็นมันเป็นความรู้สามัญประจำ